โครงการม33เรารักกัน เงิน 4000 บาทใครจะได้บ้างนะครับเดี๋ยวมาดูเงื่อนไขกัน ในเงื่อนไขนะครับก็คือข้อที่1จะต้องเป็นสัญชาติคนสัญชาติไทยอันที่2ต้องเป็นผู้ประกันตนในมาตรา33อันที่3ต้องไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ4ต้องไม่ได้สิทธิ์เราชนะ ส่วน5ก็คือจะต้องมีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันไม่เกิน 500,000 บาทณวันที่31ธันวาคม คราวนี้มาดูกำหนดการนะครับกำหนดการก็คือ21กุมภาพันธ์ถึง7มีนาคมจะเปิดให้ลงทะเบียน8ถึง14มีนาคมตรวจสอบสิทธิ์15ถึง21มีนาคมยืนยันตัวตน22มีนาถึง22เมษายนนะครับก็จะจ่ายเงินทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ 1,000 บาท โดยจะจ่ายให้ทุกวันจันทร์นะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนนะฮะก็คือเราเข้าที่ Google นะครับแล้วก็หาคำว่าม33เรารักกัน .com เข้าไปหน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้เราก็คลิก ลงทะเบียนใหม่ นะครับก็จะมีหลักเกณฑ์เงื่อนไขเบื้องต้น ถ้าใครไม่มั่นใจว่าตรงนี้เราจะได้ไม่ได้นะครับก็ลงทะเบียนไปก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวมาดูประกาศผลอีกทีหนึ่ง แล้วก็คลิกยอมรับเงื่อนไขแล้วก็กดยืนยัน มันจะขึ้นหน้าให้เรากรอกข้อมูลนะครับก็เป็นคำนำหน้าก่อนแล้วก็ชื่อภาษาไทย นี่จะมีชื่อกลางด้วยเราไม่ต้องใส่ชื่อกลางนะครับถ้าไม่มีก็ไปข้ามที่ไปที่นามสกุลเลย เสร็จแล้วก็หมายเลขบัตรประชาชน แล้วก็เลขหลังบัตร ที่เป็นตัวอักษร2ตัวตัวเลข10ตัวนะครับ เสร็จแล้วก็กรอกวันเดือนปีเกิด อันนี้จะเป็น drop down list หมดนะครับต้องเลือกจาก drop down list แล้วก็จังหวัดที่อยู่นะครับจังหวัดตามบัตรประชาชนเรา ต่อไปก็เป็นเบอร์โทรที่เราลงทะเบียนกับแอปกระเป๋าตังไว้ ถ้าใครเคยลงทะเบียนไว้นะครับ สุดท้ายอีเมลนี่จะกรอกก็ได้ไม่กรอกก็ได้นะครับพอเสร็จปุ๊บเรากดตรวจสอบข้อมูลนะครับมันจะเข้ามาหน้าให้ตรวจสอบข้อมูลอีกรอบนึง เราก็ดูว่ามีอะไรทำอะไรผิดหรือเปล่านะครับพอหลังจากนั้นเรากดยืนยัน นะครับมันก็จะส่งเบอร์ OTP ไปที่เบอร์เลขโทรศัพท์ที่เราลงทะเบียน ที่เรากรอกเมื่อกี้นะครับ พอ OTP มาแล้วก็กรอกค่า OTP เข้าไป OTP นะครับ มันก็จะขึ้นว่าลงทะเบียนสำเร็จ ครับ หลังจากนั้นเรารอวันที่ 15 ก็มาดูผลประกาศอีกทีนะครับ ว่าเราลงทะเบียนได้ไหม ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ